โอเคครับผม สวัสดีนะครับผมก็คือวันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับผมก็จะเป็น แบบปีนของสิ่งต่างๆและคนแหละมั้งเพราะว่าผม น่าจะใช่แหละครับผมแล้วก็ ไม่มีอะไรมากหรอกครับแค่จะมาสอนแบบโยนคนนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง ผมอันนี้โน้ตบุ๊กผมกากนะอย่าว่าผมนะครับทุกคนโน้ตบุ๊กผมกากมาก ซึ่ง นี่นะครับผม แบบนี้เลย อ่ะ กดเลยครับกดเลยนี่ครับนี่กับชื่อแมป จริงๆผมไม่รู้นะผมอ่านไม่ออกนะ อย่าว่าผมนะผมอ่านไม่ออกนะครับทุกคน นี่ครับนี่โอเคเข้าเกมมาแล้ว ก็คืออย่างว่านะครับผมก็เพิ่งมาเล่นครับเพิ่งไปดูคนมาเนาะก็ไม่ค่อยเก่งนะครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งไปดูคนมานะไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไรอะไม่ได้ โอ้โห เน็ตกากมากครับ เอาพิซซ่าไม่มีหน้า what หลอกลวงผู้บริโภคโอ๊ยนี่มีแล้วมีแล้วมีแล้ว คือวิธีการเล่นเกมนี้นะครับก็จะ แบบ มันก็หลายอย่างแตกต่างเพราะว่ามัน ก็มีพวกที่แบบ กวนบาทานิดนึงแล้วก็มีพวกที่ แบบ เป็นคนดีไม่ทำอะไรเลย มันก็มีหลายแบบครับผม มีหลายแบบจริงๆ โอ้ยเสียงเกม เดี๋ยวก่อน ถือว่า มันก็มีหลายแบบนะครับผมที่เป็นโอ้ยโดนัทเหมือนโดนัทไหม้เลยว่ะ ก็ ผมขอโทษนะครับที่พูดซ้ำเยอะถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนผมก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะต้องใจเย็นมากๆนะ อ่ะวิธีการแรกนะครับผมก็คือเวลาเดินเข้าไปหาเขาอะ ถ้าเขาแบบมาทำเราก่อนอะเราก็แบบ ต้อง อาจจะต้องแบบต้องระงับไว้ก่อนถ้าเราสู้เขาไม่ได้จริงๆเราก็อย่าไปสู้นะครับ นี่ก็คือเราต้องเล็งที่หัวนะเล็งที่หัวแล้วก็ทำอะไรก็ได้ให้เขาแบบ อันนี้คือผมไม่เก่งนะคือผมเพิ่งไปดูเขามาแล้วก็แบบกดลงแล้วก็ อ่ะอันเนี้ยคือไม่ถูก อันนี้คือไม่ถูกนะครับอันนี้คือไม่ถูก นี่ เอาใหม่ผมบอกแล้วว่าผมไม่ค่อยเก่งมากแล้วอันนี้แล้วก็เฟียงอันเนี้ยแหละแบบนี้ครับแบบนี้แบบนี้ เอาใหม่ครับจับหัว แล้วก็ตีให้เขาแบบ ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะตีให้เขาแบบเนี่ยเป็นร่างเนี่ย เออร่างนี้แหละครับผมแล้วก็ เวลาเราจับเขาอะเราต้องจับเขาหัวเขาไกลๆนะครับผม แต่อย่าไกลมากเกินไปถ้าไกลมากมันจะเป็นอย่างนี้นะนี่มันจะกดไม่โดนเห็นไหม เราต้องแบบให้มันขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็กดอย่างนี้เลยแล้วก็ยื่นตัวเขาออกนะครับผม ยื่นตัวเขาออก ยื่นตัวเขาออกแล้วก็เพราะว่าถ้าเรายื่นตัวเขาออกอย่างเงี้ยนะเขาจะจับเราไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เนื่องจากระยะไกลเกินไปนะครับเขาเลยจะจับเราไม่ได้แล้วเราก็ทำให้เขาตัวอย่างนี้ไปเลยครับตัวอ่อนๆไปเลยแล้วก็กดลงแล้วก็เดินออกแล้วก็เฟี้ยงนะครับผมโอ้ย ทำผิด <laughs> โทษครับโทษครับแล้วก็เฟี้ยง ทุกคนจะเฟี้ยงไปข้างไหนก็ได้นะครับแบบจะเฟี้ยงไปข้างนู้นข้างนี้ข้างนั้นโอ้ยผมทำไม่ติดอีกแล้วขอโทษ โอ้ยเมาส์กากเกิน โน้ตบุ๊กผมกากครับโน้ตบุ๊กผมกาก คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับผมเพราะว่าผมยังหาแอปตัดต่อไม่ได้นะครับผม เพราะว่า CapCut มันก็จะดูแบบ มันก็จะ เฮ้ย อ้าวอะไรวะเนี่ย ใครครับ เกิดอะไรระหว่างนี้เนี่ย ผู้ใดครับ คุณใคร My God โกโจซาโตรุ Who are you ใครนี่ ใครนี่ ทุกคนโกโจ อ้าวออกไปแล้วช่างมันครับไม่ต้องใครไม่ต้องแคร์ <laughs> ทุกคนเกิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แย่มากครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ นี่นะครับแล้วก็ทำให้เขาตัวอ่อนนะครับแล้วก็จับเขาลงมาแล้วก็ เฟี้ยง ว้ายทุกคนเหมือนผมทำไม่ได้เลยว่ะอะไรวะ ขอโทษนะครับผมถ้าผมทำผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งมาทำ YouTube แรกๆแหละครับผมแล้วก็เฟี้ยง แบบนี้น่าจะไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมก็ได้ นี่จับหัวแล้วก็ทุ่มแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ แต่ผมจะทำไม่ค่อยเก่งมาก3 2ฟึบมัน <sighs> ฮ่าทุกคนผมขอโทษนะครับผมถ้าผมสอนไม่เข้าใจแล้วทุกคนแบบ ถ้าผมมีข้อเสียตรงไหนทุกคนบอกผมมาด้วยนะคะผมเพราะว่าผมจะได้แบบ นี่แหละครับนี่แหละ กับปึกอย่างนี้นะครับแล้วก็ ฟืบแล้วก็ เฮ้ยหายไปไหนวะ ผมว่าไม่ใช่ละ กากเกินละผมเนี่ย ฮะมันอ๋ออยู่นี่ครับ อ่ะส่วน ที่แบบคือผมจะ ลงมาอย่างนี้ ผมจะลองทำด้านข้างนะ อ๋อ ผมว่าด้านข้างง่ายกว่านะ ผมว่าด้านข้างง่ายกว่า ทุกคนบอกข้อเสียผมด้วยนะครับผมว่าทำไมถึงว่าอะไรที่แบบ ผมทำไม่ได้ บอกข้อเสียด้วยนะครับ ถ้าคนที่เขาที่ถ้าคนที่เล่นเป็นนะครับบอกข้อเสียผมด้วยนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับ เล่นเล่นมาประมาณ2 อาทิตย์แล้ว เพราะว่า ก็เล่นมาแค่นี้แหละครับทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ผมจะเก่งเมื่อไหร่หรือจะดีเมื่อไหร่หรือจะยังไงเมื่อไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่ง เข้าใจปะเข้าใจปะผมก็ไม่ได้เก่งอ่ะ เออผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะค่อยไปเล่นจริงกันนะครับ เพราะว่า เล่นจริงนะครับ ผมก็โดนซัดเหมือนเดิมครับ ก็ไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ คลิปวันนี้ ทุยคลิปอะไรวะ คลิปทุกคน ค่ะไม่ไม่สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ ขอตัวลานะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบุย เฮ้ย มองหน้าทำไม สงสัยผมหล่อเกิน โยโฮ มองหน้าทำไมอ่ะ หล่อเกินแล้วสิ ฮ่าฮ่าไปครับ บ๊ายบาย Skibidi Toilet